อยู่ทุ่งนา ภาพบรรยากาศ เขียวขจี ข้าวหวานนาหวานครับ มาหาพี่สาวกัน ภาพมันดำไม่ภาพไม่ค่อยชัดนะ ใช้กล้องวีโว ถ้าออกกลางวันออกแดดแล้ว ภาพก็ไม่ค่อยจะชัดมาก
ไม่ต้องไปเสียแทนค่าปัญหาสู้ดอกเอาพี่เบนยอมยอมเสียดอกเบี้ย
ยังพูดอะไรกันเนี่ย
เขาก็ว่าเขาเขาซื้อที่สิบห้าไร่พี่เบนบอกซื้อเขาทำนาเอาโลกก้าบ้านบ้านพี่บนเนี่ยไปใส่นาบ้านสวีท
บ้านออกบ่งามเนาะ มันเป็นหญ้า
เอาไปพุ่นละเดี๋ยวหนูจะเอาไปพุ่น นี่เลยเอ้ยจะสิมาดำนี่เห็นมานี่
โอ้
พ่อคนนี้พ่อมาช่วยพี่เบนเขาช่วยกันดำดีกว่า
ลกออกแล้วก็สีดำมันวะ
เพราะนั่นแหละที่เขาจะดำนั่นแหละ
ลกลกออกกระดำวะ
นี่มาได้แก๊กแก๊กนี่ก็จะดำ
คันบ้านออกมันบ่งามคือดำวะ
เวลามาคือหน้าดำนี่ค่ะ
พ่อแล้วไปพี่เบนไปเซ็นที่ไหน
นี่คันดำ
คะพี่ไปเซ็นที่ไหน
เส้นที่ดินนะสั้น
แค่นั้นเอาเหรอแค่ที่เดียวใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อพี่บนพี่เบนบอกว่ามันไม่น่าจะหมดเร็วหรอกเพราะพี่เบนเขาไปเสียค่าทนายมาพี่เบนเสียเองนะพ่อไม่ใช่ออนเสีย
มาแล้วเสียทนายนะเสียมาแล้ว
เร่งตาลีตาเหลือกอยู่เนี่ย
อ้าว
เสียแล้ว
เออ
ทำไมออนไม่จัดการวะ
ทนายแต่ว่าที่ดินมันสิได้เสียหยังมานอกจากล้างวัด
ฮะ
คันมัน คันแม่นนั่นนั่น
เจ๊ให้ร่างร่างวัดไม่ได้เซ็ตง่ายก็ต้องให้เงินเขามาออน
กบก็ได้บางสิได้หัน
ออนมาให้เงินเขาปะ
มันมาแล้วง่ายๆเด้แม่ว่าซั่นล้างวัดก็ได้เอิ้นหน้ามา
ก็ก็หนูคิดอยู่เพราะป้าหนู
ให้หน้ายาก
มัน
บอกอยู
หน้าหา
มันต้องให้เงินเขา
่
งานอีหยัง
มั้ง
ล้างล้างงานยากอีหยัง ว่าซั่นกบว่า
ขนาดคิดดูพี่เบนวันพ่อจะเสียนะลางานยังมาไม่ทันพ่อเลยบริษัทให้ลาศุกร์เสาร์อาทิตย์
จักแล้ว อืม อืม
พ่อไปวันเร็วกว่าวันเดียว
อืม
เพื่อจะลาได้พี่เบนโอ้ย
จ้า กบอ่ะให้หน้ามาเออมาก็มาสนะคันเราบอกแล้วก็มา
หนูก็หนูก็บอกว่ามาก็ไม่มี
แต่บ่ฮู้คือกัน หามันง่ายขึ้นว่าซั่นกบอ่ะแต่ว่าเขาว่าบ่แล้วง่าย
หนูถูกอยู่พี่
เฮาก็ต้องเข้าคิวไว้ซะก่อนเขาจังมาเฮ็ดให้เฮา
ใช่ ถูกถูกพี่เพราะว่ามันต้องเป็น
อืม เขาเข้า
เขายัดเงินให้มันก็มาไว้อยู่
หนูเห็นป้าเขาพูดเขาบอกแม่
อืม
มันไม่ใช่วันเดียวนะลูก
อืม
การรางวัดมาน่ะแล้วต้องรอคิวก็จริงนะหนูว่าโอ้หรือว่าอ๋อมันเสียตังค์หนูก็คิดไปพี่เบนเขาเสียตังค์หรือเปล่าวะเขาถึงได้เร่งหนู
อยู่ต้นไม้ เขาปลูกไว้
อืม
หนูก็เลยกลัวพี่บนก็เกรงใจกลัวเขาออกไปปุ๊บเดี๋ยวได้มาพี่น้องรวมกัน
พี่บ่ทันได้ถามซ้ำพี่ก็เลยว่าเอ้าเอาแต่เขาสนามมาก็มา
หนูก็ไม่รู้
พี่ก็ยังบ่ทันได้ถาม
พ่อเดี๋ยวเขามาช่วยพี่เบนดำพวกนี้เรา
บ่ทันได้ถามฮอดทนายว่าซั่น แล้วเพิ่นสิว่าจั่งใดที่ดินแหมพี่ยังบ่ฮู้ว่าเขาสิว่าจั่งใด
ไม่รู้หรอกพี่
นี่ล่ะพี่ก็สิมาดำนี่ล่ะนี่
อืม
พากันขึ้นเนี้ยพักผ่อนกินข้าวกินน้ำก็ได้
เอ้ยหนูกินหนูเรียบร้อยแล้วล่ะพี่บน
นี่ล่ะพี่ก็สิค่อยดำไป น่ะรถลกกาถ่าอยู่หั่นผู้เดียวลกเพิ่นเนี่ยเพิ่นลกกาให้ล่ะสิได้มาดำ
อืม
โอ้ยนี่ล่ะนี่แกน นะคะสิสามไปมึงโลกโลกนี้
อืม พี่พี่เบนสุดแค่ตรงนี้เหรอขอบนี้เหรอ
ไปดิ
ของพี่เบนสุดสุดแค่ขอบนี้เหรอ
แม่ถอดลงขาลงไปหิ้ว
ของเรานี่แหละ
ฮะดำไม่เป็นดิ
ขึ้นไปนู่น
ไปดำไหนเอา
บอกตรง ดำไม่เป็นหรอก
ดำอยู่บ่
ไม่รู้เหมือนกันพี่จะลองช่วยแต่ว่าไม่เป็นหรอก
อันนี้ อันนี้วานแล้วคือต้องถอนออกเป็นเป็นดำบ่
เพราะว่าไม่เคยทำเลยพี่เบนบอกตรง
มันน้ำท่วมมันได้บ่คืน นี่ทำ
ทำไม่เป็นหรอกพี่เบนพูดตรงสอน
โอ้ย
พ่อ
นี่แล้วก็จิ้มลงอย่างนี้ โอ้ย นี่
อ๋อจิ้มลงไปไอ้ตรงที่แหว่ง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 เนี่ยนะ
จ้ะ
เอาถอดออกมาก็กำมาทีละกำเอาจิ้มซิมันคันนะไม่ใส่เสื้อแขนยาว
นี่เหรอ อ๋อจิ้มอ๋อจิ้มเงี้ยเหรอ
ใส่สี่ห้าต้นแม่ม
ฮะ
สามสี่ต้น
โอ้ยสองต้นก็พอ
เอาทีละต้น
สองต้นสามต้นก็พอ ต้นใหญ่ก็ต้นเดียว
นี่เขาเรียกดำ
นี่ดำนาครับ
ดำนาดำอย่างนี้แหละ
นี่เธอเจ้าของบ้านนะต้องมาช่วยกันดำนะเฮ้ยฉันไม่ใช่เจ้าของบ้านนะเว้ย
โอ้ยต้อง ต้องให้แม่บ้านให้นางเอก
มาเลย
ดำดูเป็นตัวอย่างก่อน
ไม่ต้องมาตูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อบ้านก็ตามลงไปทีหลัง
เฮ้ยไม่ต้องจิ้มอย่างนี้นี่นี่เห็นไหมพี่ทำนี่นี่เห็นไหม
ฮะ ทำไง
ทำสับห่าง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 สับห่างกันสิ
ทำไง นี่ไงพี่ทำอย่างนี้
ห่างๆอะเหรออ๋อ
แม่ม
นี่ไง
ทำสามเหลี่ยมตาบักฮอตอ่ะ
ทำเหมือนพี่นี่
อะไร
ทำเหมือนตาบักฮอตน่ะเห็นไหม
พี่ก็เริ่มรู้